ทุกคนครับ ผมมีอะไรจะบอกครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม ICU อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ ห้าหกหนึ่ง นะครับผม ก็ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ก็มาสุ่มตัว ตัวครับ มันก็มาว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้าง เราไปสุ่มตัวเหลืองกันก่อนเลย ไประดับผมก็ต้องแบบตัวเหลืองก็โจซีแล้วไหม โจซีมา ไม่โจซีก็อะตอมิกมา ไปละ ได้เป็นไม่ว่าจะเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้แบบไหน ก็ไม่เคยอ่อนข้อให้บีสคิง บีสคิงก็พอใช้ได้อยู่นะครับ แต่เราจะปั้นหน้ากากหวานไปตีบอสนะ เรากดข้ามไปเลย ได้เป็นสุดยอดสเตียรอยเซเบอร์คิงนะเรียบร้อยฟูกิเข้าไก่เอ้ยฟูกิเกาไข่นะครับผม ได้ไมโครพาสมามาก็ดีนะ ไว้ใช้ กดสุ่มทีละครั้งก่อนไป มีใครมาลง ห้าหกหนึ่ง บ้างครับผม เซิร์ฟห้าห้าผมก็ยังไม่ได้เลิกนะ ผมมาลง ห้าหกหนึ่ง เฉยๆนะ เดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ่ะ ผมไม่เปิดเลยนะติดตามไปกด แปดใบแรกไป แปดใบแรกครับ ใส่ตะมะพุ่งขึ้นฟ้าต่อยไป ต่อยไป เปิดเป็นแสงสี สีม่วง มากี่แสง แสงเดียว ขอเป็นจีนัทปะ เคลื่อนไหวก่อนได้แบบเฮ้ย บอลทองนี่เล่นได้ยาว เฮ้ย ดีครับดีครับ เล่นได้ยาว เล่นได้ยาว กดไปแปด แปดใบ อีกแปดใบครับ ขอแบบในสามโลนะสีทองอ่ะ ขอแบบในสามโลได้ป่ะ ไป กดค้างไป ใช่ไหมพอต่อยไปครับจังหวะนี้ สีม่วงอีกแล้ว อืม รู้สึกเค็มๆนะเซิร์ฟนี้ หากไม่อยากคุกคาแล้วก็จงเชื่อเชื่อฟังซะ บูไฟปะไม่ใช่ ผู้สงสาร เฮ้ย เกลือ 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 โลที่สามต้องออกแล้วป่ะ จะได้เก็บเพชรไปไว้ ไป ใส่ผมมาถอยไปอีกรอบนึง แสงสีม่วง อุ้ย อุ้ย ไม่ออก ไม่ออกในสามโล เฮ้ย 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 แล้วฟูกิเขาฟูกิเกาไม่ละไม่ เราจะเอาเป็นการันตีตัวอะไรเดีย เกียววินเหรอ เอาเป็น เกียววินแล้วกัน ไป กดใบแรกไปก่อน ใบแรกมา ใบแรกมา ยังไม่มาแฮะ โมเมงไรเดอร์มาทำไมอะ มาอีกใบหนึ่ง ขอสามใบมา ต้องมาแล้วมั้ง โอ้โหนี่มันกาโล กาโลล่างหัวฟู เสร็จแล้วมาต่อยข้ามไปโอ้โหนี่มนุษย์ปู มาทำไมอะ ยัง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 ไม่ ไปหาตัวแดงเพิ่มก่อนนะ เดี๋ยวไปหาตัวแดงเพิ่มก่อน ไอรอนเป็นคุณภาพสีฟ้า ไปเล่นก่อนไปเล่นก่อน มีใครมาลงห้าสามหนึ่งเอ้ย ลงห้าหกหนึ่งบ้างครับ ในตัวอะไรกันบ้างนะทุกคนผมเกลือมากเลย เดี๋ยวเราเร่งเวลา ดีไหม เฮ้ย ไม่ไหวหรอ เฮ้ยเฮ้ยหน้าหน้ากากหวานจะตายเฮ้ย หน้ากากหวานจะตาย สวยอยู่ หวานต่อยไปตายไหมตายไหม ตายสวย จีนอนไปต่อยไป เซตามะหมัดธรรมดา แบบไม่จริงจัง เดี๋ยวผมจะเร่งเวลาไป จนถึง ผม เล่นด่านเล่นด่านนี้เสร็จนะครับ เร่งเวลาไป ตอนนี้ผมก็ ทำอะไรเสร็จหมดแล้วแต่มีตั๋วแดงอยู่ แค่เจ็ดใบนะ ก็ไปลง เล่นลานลองกันดีกว่า เอาหมุนเอาเอาวิพื้นพื้นเอาคนเล่นเยอะเหรอ ไปเล่นลานประลองกันดีกว่า ไป ใช้เพชรไปเลย ต้องอันดับเท่าไหร่นะถึงจะ มีตัวให้ใช้อะ อันดับเท่าไหร่อะ อันดับพันสองไป เล่นอีกนิดนึง เล่นอีกนิดก็ได้ละ มา มีอีกปะ ไม่น่ามี งั้นพอก่อนพอก่อน ตอนนี้ตัวดำไอ้ตัวตัวแดงมีอยู่แปดใบเหรอ หาได้จากไหนอีกอะ เราก็ไม่อยากใช้เพชรด้วยสิ เดี๋ยวไปปั้นตัวละครก่อนมา จีนอตไป ปั้นไป ใส่ไป ใส่ไปให้สุด มา ตัวละคร เอ เอส อาร์ ตัวแรกของเราจะเป็นตัวอะไรกันครับ ทุกคนคิดว่าตัวอะไร ลองทายมาก่อนนะ ตัว เอ เอส อาร์ ตัวแรกของเราจะเป็นตัวอะไร อาปูเมงไปครับจังหวะนี้ เอาไป เอาแบบจุกๆ ใช้เพชรเลยไหม ใช้เพชรเลยอย่างเงี้ย สี่ร้อยเพชรไป โอ้โห วัคซีนสอง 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 วัคซีนแม่ล่างสอง วัคซีนแม่ล่างสองมา กดซุ่มต่อยไป ต่อยไป ต่อยไป สีทองมาครับจังหวะนี้ สีทองมาหนึ่ง สีม่วงมาหนึ่ง สีม่วงออกมาเป็นปีศาจแห่งความ อ๋อ ไอ สาหร่ายนะ ตัวสีทองตัวแรกของเราจะเป็น ไม่เพียงแต่ฟังก์ชันที่เรียบร้อยนะครับ มันคือโจซีนะ แล้วเราได้โจซีด้วยไง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะครับแป๊บนึง เราก็ได้เป็นโจซีนะทุกคน โอ้โห ดวง ดวงดีมากครับ ดวงก็ ดีๆอ่ะเออระดับผมละ ดวงดีเกินโลที่สี่โจซีนะครับ ในกรอบรูปมาด้วย ใส่กรอบรูปมันก่อนเลย แล้วก็ใส่นี่เลย ใส่แทนนี่ไปเลย เราปั้นโจซีกัน เดี๋ยวผมจะปั้นเป็นแท้งหรือ damage ดี เอาเป็น damage ไปเลย โจซีผมอะ กดพลังงานไป แบบจุกๆ พลังงานแบบจุกๆ อันนี้พอ กดพลังงานแบบจุกๆครับ นายโจซีมาก็รีบปั้นสิครับ จังหวะนี้ รออะไรอะ ทุกคนได้ตัวอะไรกันนะผมได้โจซีนะ ดวงแบบดีจ้า เซิร์ฟนี้ดวงดีจ้าเลย อ่ะเลเวลยี่สิบสี่มันให้ทำอะไร ใส่อุปกรณ์ได้แล้วเหรอ
身体機能の向上だけ
โอเคอุ้ย เอช พี ความเร็วด้วยไง ตึงอะไรทีเนี้ย โอเคโอเคไม่ต้องสอนไม่ต้องบอก รู้แล้วรู้แล้ว อย่าหยุดหยุดพอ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  เออนั่นแหละมา กดรับไปก่อน ได้เยอะได้เยอะ กดรับไปก่อนกดรับไปก่อน มาโจซีกัน
身体機能の向上だけでなく、精神のタガが外れていくのを
ระดับนี้แล้วโจซี top หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ไป <laughs> หยอกเล่น ไม่ top หนึ่งหรอก ผมเล่นกากจะตาย โจซี top หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ได้แค่ฝัน กดไป กูเล่นก่อน ไอ้นี่จะตานี่จำเป็นมาก โจซีเราเปิดก่อนเลยอะ อุ้ยยุงแรงอะ โจซีเปิดไว้ก่อนครับจังหวะนี้ Justice Cat เปิดคอนทองไป เราได้ตัวแบกฝั่งปีศาจแล้วเราจะเอาตัวเอาอะไรมาแบกฝั่งฮีโร่อะ โจซีปืนใหญ่สุดสลายไปอีกแล้ว เรียบร้อยครับผม อัพโจซีไปเลย เอาให้สุดนะครับ
身体機能の向上だけでなく、精神のタガが外れていくのを
เอาให้สุดเอาให้สุด
これならあの男を確実に殺せる。
เพชรไม่ต้องห่วง หาหาใหม่ได้ผมไม่ผมไม่ผมไม่อยากซื้อตัวดำเลย ผมไม่ซื้อตัวดำนะ กดไปกดไปขาดอีกห้า เพิ่มเวลไปเพิ่มเวลจุกๆเพิ่มเวลแน่นๆเวลาเชิญทักมาแล้วนึง อันนึง อืมตอนนี้อันดับเราอยู่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะ เดี๋ยวก็ ขอตัวไปปั้นก่อนนะครับแล้ววันพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้า